ออฟฟิศซินโดรมนะครับเกิดจากการที่เรานะครับนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมเป็นระยะเวลานานๆนะครับด้วยท่าเดิมซ้ำๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เป็นออฟฟิศซินโดรมวันนี้นะครับผมก็เลยมีท่านะครับบริหารกล้ามเนื้อนะครับบริเวณช่วงคอบ่าแล้วก็หัวไหล่นะครับผมมาให้ทุกคนนะครับได้ยืดเหยียดตามกันนะครับผมท่าแรกนะครับจะเป็นท่านะครับยืดเหยียดบริเวณด้านหลังคอของเรานะครับเริ่มจากการที่เอามือนะครับทั้งสองข้างประสานกันนะครับแบบนี้ เอาไว้บนหลังศีรษะนะครับจากนั้นนะครับให้กดศีรษะลงมา ตัวตรงให้รู้สึกตึงด้านหลังคอนะครับ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นด้านข้างลำคอนะครับตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะใช้มือนะครับ ดึงศีรษะมาทางด้านข้างนะครับ สลับข้างครับ สุดท้ายนะครับถ้ายืดเหยียดบริเวณหัวไหล่นะครับผมให้ชูมือออกมานะครับข้างหนึ่งจากนั้นนะครับใช้มืออีกข้างหนึ่งของเรานะครับดึงเข้าหาลำตัวในลักษณะนี้นะครับ ค้างไว้ยี่สิบวินาทีเหมือนเดิม พยายามไม่บิดตัวเอี้ยวตามไปแบบนี้นะครับให้ตัวอยู่นิ่งๆอยู่กับที่แล้วก็ค้างไว้ เปลี่ยนข้างครับ โอเคอันนี้ก็เป็นท่าง่ายๆนะครับสามารถทำได้ระหว่างช่วงที่เราทำงานได้เลยนะครับอาจจะพักทุกๆชั่วโมงเพื่อมาทำก็ได้นะครับก็จะช่วยสามารถลดอาการออฟฟิศซินโดรมลงได้